มา น้องของขวัญแกะซิ This is blue
This is blue, the color blue,
blue
blue, blue, blue
โอเค
ของขวัญสายบันเทิง
แค่นี้เหรอ
ฝากกดติดตามตรงนี้และกดกระดิ่งให้น้องของขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิป
รีวิวของเล่น
ไม่เคยถ่าย
<laughs> ไข่เซอร์ไพรส์อเวนเจอร์
นี่นะคะของผู้ชายค่ะ
อ๋อ ของผู้ชายผู้หญิงก็เล่นได้มันเป็นไข่เซอร์ไพรส์ไง
แต่เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในเพราะว่าจะมีอเวนเจอร์เยอะมากนะอุ้ยเยอะมากนะ
อ๋อ <laughs> อเวนเจอร์นี่มีตัวอะไรบ้างเนี่ยขวัญดูซิ
ก็จะมีกัปตันอเมริกาฮัก
อ่า อืม
แล้วก็
ไอรอนแมน
ไอรอนแมน
ทอ
อุ้ยเราลืมอะไรไปตัวนึงที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้จัก <laughs> มาเรามาแกะกันเลยกรรไกรอยู่ไหน
นู่น
เออ นี่ค่ะ แกะกันแล้ว โอ้ เบาๆเบาๆเบาๆอเวนเจอร์นี้เด็กๆชอบไหม ของขวัญชอบตัวไหนมากที่สุดในอเวนเจอร์เนี่ย
ชอบ เราขอชอบตัวนี้แต่ไม่รู้ชื่อจ้ะ
อ๋อ เป็นผู้หญิงผมแดงใช่ไหม
ผู้หญิงผมแดงที่ที่มันต่อสู้กับเหล่าร้ายที่มันล่องหนได้เปลี่ยนตัวได้อะค่ะ
โอเค มาแกะทีละลูกเลย ผู้หญิงผมแดงชื่อ Black Widow
แบบวิดีโออะค่ะก็
อืมใช่ใช่ใช่
แมงมุมแม่บ้ายดำ
เงียว มาแกะกันเลยไข่เซอร์ไพรส์อเวนเจอร์
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่
ไหนเรียงสวยดีเนาะ นี่
เรียงสวยมาก
มีการ์ตูนด้วยนะเนี่ย โอ้โห เด็กๆชอบมากเลย เรามาแกะทีละลูกกัน
โอ้อยู่ดีๆก็ฉีก
โอ้โห แกะมาดูซิลูกแรกเป็นยังไง
แต่แต่แต่
ว้าวมี
อ้าว เป็นตัวอะไร
ตัวดูดูหน่อยสิ
ไม่ใช่ฮีโร่นะเนี่ย
เงี้ยว ฮีโร่นั่นแหละ แต่ผมน้ำตาลเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ฮีโร่อเวนเจอร์ เอาวางเรียงเลย แล้วก็มีอะไรด้วย
นี่ค่ะสติกเกอร์ใส่
โอ้โห มีสติ๊กเกอร์ โอ้โห มีสัตว์มากมายเลย
ใช่
น่ารัก เอาไว้ให้เด็กไปติดอะไรนะ
ติดเสื้อนี่น้องหมา
อืม มีติดสมุดด้วย อ่ะ แกะต่อไปเลย อืม
หนึ่ง and สอง and สาม
ว้าวเอ้า
เอาอีกละ
เหมือนกันเลย อ่ะ เอามาเรียงกันเลย
เป็นคู่กันเปล่าเนี่ย
นี่ไง เต้นเทน
อันนี้ก็จะแปะไปอีกนึงนะคะอันนี้เป็นสัตว์อันนี้ก็เป็น
อืม
นี่ค่ะ
ใจ
เป็นสติกเกอร์หัวใจวันวาเลนไทน์นะคะ
โอเค อ่ะแกะ
วันวาเลนไทน์เขาจะเอาไปติดเสื้อคนอื่นค่ะ
ติดเสื้อให้ใครอ่ะ ติดเสื้อให้เพื่อนๆใช่เนาะ
เออ เสื้อให้เป็นเพื่อนเพื่อน
โอเค ต่อเลย มา แกะออกมา มีอะไรข้างใน
นี่นะคะเหมือนเชือกที่มัดแบบนี้เลยแบบนี้
<laughs> ไปดูในไข่ ไข่เซอร์ไพรส์โน่น เธอจะมาดูทำไมกระดาษข้างนอกเนี่ย ว้าว
อ้าวอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห ตัวนี้ทำไมเป็นมนุษย์ผิวดำใช่ไหม ผมดำเนี่ย ขอดูหน่อยซิ ให้กล้องดูหน่อย โอ้โห มันมีตรงไหนในอเวนเจอร์เนี่ยพวกเนี้ย
มันหลอกเราอะ
<laughs> ไม่ได้หลอกหรอกมั้ง
เอาแล้วสติกเกอร์ล่ะ
สติกเกอร์เป็นตัวอะไร
เอ้ย
ไหนดูหน่อยสิ โอ้โห สติกเกอร์ก็เหมือนเหมือนเดิมนั่นเป็นน้องหมาใช่ไหม นี่ไง สติกเกอร์น่ารักมากเลย มาแกะให้ครบเลยดีกว่าไหม
แล้วมันจะเป็นเรนแล้วมันจะเป็นฮีโร่ตรงไหนเนาะ
อืม แกะต่อเลย
มันหลอกเราค่ะ
<laughs>
โอ้ my god เห็นเท้าใช่ไหมคะ
ตัวอะไร โอ้โห
มันคือผู้หญิงค่ะ
โอ้โห ไหนเขาดูกล้องหน่อยสิ ว้าว น่ารักมากเลย
นี่ค่ะนมของเขา
อ๋อมีนมด้วยชอบไหมตัวเนี้ย
ชอบมากเลยค่ะ
อืม โอ้โห ลืมปากไม่มีปากใช่ไหม
ลืมปากลืมระบายสีปากปาเนี่ย
<laughs> แต่แกะต่อเลย
อ้าวเป็นวันวาเลนไทน์อีกแล้ว
โอ้โห สติกเกอร์ให้เด็กๆได้เล่นไง
ใช่สติกเกอร์วันวาเลนไทน์อ่ะ
<laughs> เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย
เป็นบ้าแล้วรุด
<laughs> โอ้ย น้องของขวัญแกะมาเลย
เมื่อกี้เขาลื่นเหมือนเสียรุด
โอเค มา น้องของขวัญแกะสิ This is blue
This is blue, the color blue,
blue
blue, blue, blue.
โอเค <laughs> แกะเลย อะไรบีบก่อนสิ
ปากนี่แน่นมาก
เออบีบสิ น้องของขวัญ
มันบีบแล้ว
เออ นั่นไง
อาตัวเดิม
เงว <laughs> แกะต่อเลยเอ้ยตัวนี้มีเยอะนะ
Why?
this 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 อะไรเนี่ย
This is why the color white,
เออ เอ อ
white, white, white.
โอเค ต่อเลยน้องของขวัญ มา แกะมา
โอ้มาแล้วสติกเกอร์
สติกเกอร์มาเรียงกันตรงนี้เลย <laughs> แกะสิ จะได้เห็นครบไหมเนี่ย ไข่เซอร์ไพรส์ของน้องของขวัญเนี่ยฮะ
โอ้มากแน่นอน
เออ เร็ว เพื่อนๆรออยู่ จะได้เห็นครบไหมเนี่ย นี่ก็แกะมาได้ห้าชิ้นแล้วเนี่ย เทนเทนเทนเท
บีบก่อนบีบก่อน
นเออบีบบีบบีบ อย่างนี้สิ เออ นั่นไง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ
เงวเงว้เงวเงวเงว
เงี้ยว
แต่ที่จริงมันต้องแถมชุดมาด้วยเพราะว่าพวกนี้มันไม่ได้ใส่ชุดไง มันต้องแถมชุดมาด้วยอ่ะ
อ๋อ อืมแต่นี่ไม่ได้ชุดเนาะ
อันนี้อันนี้มาห้าตัวแล้วเนี่ยไม่ใช่สี่
C C อ่า
หนึ่งสองสามสี่โอ้ตัวนี้เยอะจัง
โอ <laughs> โอเค โอ้โห
อ้าว
ตัวใหม่
ตัวใหม่เท่มากเลยอ่ะ
ไหนดูซิขอกล้องดูหน่อย ว้าว
คือมอนตานเก่าและดินจา
อืม <laughs> ไม่เห็นจะอเวนเจอร์ตรงไหนเลยเนาะ
ใช่
อเวนเจอร์แค่กล่องมั้ง ว้าว
ไอ้ที่จริงขอชอบตัวนี้
ตัวใหม่ ตัวไหน
ตัวนี้
ทำไมอ่ะ
ที่จริงตอนแรกขอก็นึกว่าตัวนี้จะเป็นผู้หญิง
อืม
นี่สวยอะเนาะ
อืมใช่
เพราะว่าเป็นผู้หญิงมีนมด้วย อันนี้คนทำเสื้อให้ใคร
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ
โอ้ my god ฮีโร่มาแล้ว
โอ้โห นี่สินะฮีโร่ตัวจริง
มาฆ่าทุกคนแล้ว
โอ้ <laughs> อะไรของเธอเนี่ย
เราก็ได้มาเยอะแล้วค่ะนี่มีแมวเหมียวด้วยนะ
ชิ้น อืม วางลงสิเดี๋ยวไม่ถ่าย นี่ไง
นี่ค่ะที่เราได้มาตัวนี้ค่ะแล้วก็นี่ค่ะที่ของขวัญได้ตัวเดิมนะคะ
อืม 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 <laughs> มาลูกสุดท้ายแล้ว ค่ะ น้องของขวัญเร็ว
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
<laughs> ตายทำไม
<laughs>
<laughs> ไหนดู
ไม่เป็นฮีโร่เลย
เฮ้ยทำไมมันโกนผมมาตัวเนี้ยแต่กล้ามมันก็ใหญ่นะ
ตัวนี้โกนผม กล้ามใหญ่แต่โกนผม
อ่า โอ้โห เราเรียงกันจนครบแล้วว้าว
ใช่ ฉันจะแปลงร่างเลยนะปิ๊ง
อืม โอ้โห แปลงร่างได้ด้วยเหรอ ใส่หน้ากากแมว
ใช่แล้ว
น้องขวัญชอบไหมไข่เซอร์ไพรส์อ่ะ
ชอบค่ะ
โอ้โหอเวนเจอร์ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ก็ไปหาซื้อตามร้านของเล่นได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อือหือ จากที่น้องของขวัญแกะไข่เซอร์ไพรส์มาทั้งหมด สิบสอง ฟอง <laughs> เราจะได้ฮีโร่มาสองตัวกับ มนุษย์แข็งแรงอีกหกตัวเนาะใช่ไหม
หกตัวนี้เยอะมาก
ก็เป็น อือหือ เป็นฮีโร่เหมือนกันหมดเลยแหละ
ใช่
แล้วก็นั้นได้ตัวซ้ำกันไง
ซ้ำกัน
อืม สามคน แล้วก็ผมดำมาอีกคน
อันนี้อันนี้สี่
อืม มา ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามและของขวัญสายบันเทิงด้วยนะคะ
เดี๋ยว หลับแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
จ้า บ๊ายบาย
<laughs>